สจ.ชายลวงสจ.หญิงเข้าโรงแรม วันที่ 25 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่ามีสจ.ชายจังหวัดปทุมธานี ลวงเพื่อนสจ.หญิงพาเข้าโรงแรม และมีภาพหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ซึ่งปรากฏรถยนต์สีดำป้ายแดงกำลังขับเข้าโรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านอำเภอลำลูกกา ในช่วงเวลาประมาณ 23 นาฬิกา ต่อมากล้องวงจรปิดตัวหนึ่งภายในโรงแรม สามารถจับภาพหญิงสาว มีท่าทีตกใจและกำลังวิ่งออกมาจากโรงแรม และมีภาพชายใส่เสื้อสีขาว พยายามเดินตามออกมา ก่อนจะเดินกลับไปที่ห้อง จากนั้นเวลาประมาณ 23:17 นาทีรถยนต์คันดังกล่าวก็ได้ขับออกมาจากโรงแรม ต่อมาผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่หาข้อมูล พบว่ามีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.คูคต โดยสจ.หญิงอายุ 38 ปีได้แจ้งความเอาไว้ว่า ตนเป็นสจ.จากต่างจังหวัดภาคเหนือ ได้มาอบรมที่สถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น และในวันที่ 19 มิถุนายน 2568 มีเพื่อนสจ.ในจังหวัดปทุมธานีได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับ ตนเองก็ไปร่วมงานในเวลาประมาณ 18 นาฬิกาที่สำนักงานเทศบาลเมืองบึงยี่โถ โดยสจ.ชายคนดังกล่าว ได้พยายามเข้ามาหาตน พร้อมขอถ่ายรูปหลายครั้ง แต่ตนก็ไม่ได้คิดอะไร หลังงานเลี้ยงเลิกประมาณ 23 นาฬิกาสจ.ชายคนดังกล่าว ได้มาชักชวนตนว่าจะไปส่งที่พักของสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่น ซึ่งตนก็หลงเชื่อจึงได้ขึ้นรถยนต์ของสจ.ชาย แต่ขณะกำลังจะออกเดินทาง ตนบอกว่าจะชวนเพื่อนไปด้วย แต่กระจกไม่สามารถเปิดได้ ก่อนที่สจ.ชายจะขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว พอเดินทางมาได้สักพักสจ.ชายก็ได้ขับรถออกนอกเส้นทาง โดยพาตนไปที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เมื่อเข้าห้องพักสจ.ชายได้เข้ามากอดจูบ ตนได้ปัดป้อง พร้อมบอกว่าไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ จากนั้นสจ.ชายจึงได้กล่าวว่าโอเค นอนกอดเฉยๆก็ได้ ตนก็หลอกบอกว่าก็ได้ จากนั้นสจ.ชายได้นอนลงบนเตียง ตนเห็นว่าได้จังหวะ จึงหนีออกมาจากโรงแรม และวิ่งแบบไม่คิดชีวิต จนมาเจอร้านสะดวกซื้อ จึงเข้าไปหลบในซอกชั้นวางของ ด้วยความกลัวว่าสจ.ชายจะตามมาทำร้าย หรือจับตัวกลับไปอีก จากนั้นได้ใช้โทรศัพท์โทรติดต่อเพื่อนให้มารับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ได้รับความเสียหายทางด้านชื่อเสียงและจิตใจ จึงได้แจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.คูคต เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกับสจ.ชายรายนี้ให้ถึงที่สุด และขอให้ผู้ใหญ่ในจังหวัดปทุมธานีดำเนินการตามระเบียบวินัยอย่างเด็ดขาดอีกด้วย เจ้าที่ตำรวจสภ.คูคตได้ลงพื้นที่หลังจากรับแจ้งความพร้อมหาข้อมูลจากสถานที่เกิดเหตุ และจากกล้องวงจรปิด พบว่าเป็นไปตามคำให้การของผู้เสียหาย และได้ออกหมายเรียกสจ.ปทุมธานีมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว จบข่าว สวัสดีครับ